เปิดคิวงาน ยูกิไหทองคำ หลัง ประจักษ์ชัย ออกรถป้ายแดง แทบไม่มีเวลาหายใจ ต้องบอกว่าปังไม่ไหว วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดคิวงาน ยูกิไหทองคำ หลัง ประจักษ์ชัย ออกรถตู้ป้ายแดงงานแน่น จนแทบไม่มีเวลาหายใจ เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์ เมื่อนายห้างประจักษ์ชัย ประกาศต้อนรับยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่น สู่ค่ายไหทองคำ หลังสาวน้อยลาออกจากคณะหมอลำเสียงวิหกก่อน ประจักษ์ชัย นั้นจะหลุดปากมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ จับตามอง ยูกิ เพ็ญผกาขีดกลางลำไยไหทองคำ ได้เจอกันบนเวทีเดียวกันครั้งแรกที่กรุงเทพและในเวลาต่อมาประจักษ์ชัย นั้นก็ได้ทุ่มหมดตัว ออกรถป้ายแดงยูกิ หลังตัดสินใจซบไหทองคำ นี่แหละคนจริงไม่พูดเยอะ โดยงานนี้ ประจักษ์ชัย ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า หาจนได้ ป้ายแดงลำไยแอนป้ายแดงยูกิ เกียร์ออโต้ ทั้งคู่ตกแต่งเสริมสวยอีก2 อาทิตย์ ขอบคุณน้องนิว ดูเอเลลูกค้าดีมาก โตโยต้า เค มอเตอร์กิโลเมตร 14 รามอินทราและล่าสุดต้องบอกว่าปังไม่ไหว วันนี้เราจะพาทุกท่านมา เปิดคิวงาน ยูกิไหทองคำ หลัง ประจักษ์ชัย ออกรถตู้ป้ายแดงงานแน่น จนแทบไม่มีเวลาหายใจ โดยงานนี้ยูกิก็ได้โพสต์อัปเดตคิวเดือนมีนาคมที่วันแน่นจนสิ้นเดือนว่าอัปเดตคิวงานล่าสุดนะคะ ขอบคุณผู้จัดและเจ้าภาพทุกๆท่านที่ให้โอกาสหนูนะคะ อยู่ใกล้ที่ไหนอย่าลืมมาเจอกันนะคะ เบอร์คุณอยู่